อันนี้ภายในวัดอ้อมน้อยนะครับ โอ้ คนติด รถติดด้วยครับ ไปไม่ได้ครับ โลละ60โอ้นอนเรียงกันเลย โอ้ คนติดครับ รถติด ไปเลยป้า สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านทริปนี้ปุ้ยขอนำเพื่อนๆมายังตลาดนัดวัดอ้อมน้อยนะครับ เป็นตลาดนัดวันอาทิตย์ครับ ซึ่งจะเปิดขายแต่เช้าตรู่นะครับ ภายในตลาดจะคึกคักแค่ไหนมีอะไรขายบ้างก็ตามปุ้ยมารับชมเลยครับ สำหรับทริปนี้ตลาดนัดวัดอ้อมน้อย ปุ้ยเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดอ้อมน้อยนะครับ เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปเดินตลาดครับ ซึ่งเป็นตลาดเช้าวันอาทิตย์ครับ คนเยอะมากครับวันนี้ครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เรามาเดินที่นี่ครับ เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปเดินดูให้ทั่วๆนะครับ ตลาดก็เปิดแต่เช้านะครับ คนเยอะจริงๆครับคึกคักดีครับที่นี่ครับ เดี๋ยวเดินให้ทั่ว ของขายเยอะมาก ใบเท่าไหร่ครับเนี่ย แก้ว อ๋อ159ครับ อันใหญ่ พ่อค้าแม่ค้าก็เพิ่งมาตั้งร้านกันครับยังเช้าอยู่ กรอบพระ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เรามาเดิน คึกคักมากครับ มะพร้าว 50 บาท ปลาส้ม รถติดครับ มีทุเรียนด้วย โลละ 140 บาท
จานอยู่ไหนวะ อะไรจ๊ะ อยู่ในรังว่ะ
ลูกหนึ่งนี่ถึงโลไหมพี่ โลหนึ่งเกินมั้ง 2 โลไว้ปะ 2 โล หอมดี
จ้า
คนเยอะ เยอะจริงๆ ทางแคบเลยครับ ตลาดเปิดแต่เช้านะครับ ไป คนติด รถติด ตรงนี้เป็นหน้าโรงเรียนวัดอ้อมน้อย ทุเรียนน่ากินมากเลยอ่ะ เดี๋ยว โลละ 160 บาท ทุเรียน มันแตกนะ เออ โลละ 160 โอ้ โอ้ เราว่าเราเดินตลาดวัดไร่ขิงคนคึกคักนะครับ ที่นี่คึกคักกว่าครับ ของก็ไม่ค่อยแพงนะครับ แถวนี้โรงงานเยอะนะครับ คนก็เลยเยอะครับ นี่ขายต้นไม้
ตลอดครับ
ถุงเท่าไหร่อะพี่
50ครับ
เดิน ก็มีผักหวานด้วย กำละ10 บาทครับ เดิน เดินไปก่อนดิแล้วก็เลี้ยว อันนี้เป็นหมี่แห้งหมูแดง10 บาท โอ้ คนเยอะมากเลยครับ เยอะจริงๆครับ
แล้วก็สีดำก็49ข้างล่าง
นี่เขาลุมอะไรกัน คนเต็มเลยหมอปลา โอ้ โอ้ คนติดครับรถติด ไปเลยป้า โอ้โห เขาขายอะไรอะหมอปลา เดินไม่ได้แล้ว โรงงานเยอะครับแถวนี้ครับ คนก็เลยเยอะไปด้วยครับ คนเยอะ ผมไม่มาเดินครั้งแรกนี่โอ้โห รถติด ทางแคบด้วยครับ ไปไม่ได้แล้วครับ ไปเดินต่อครับ นี่อะไรอ๋อนี่น้ำปูอ่ะ ใช่ไหมพี่ เคยเห็น
น้ำปู39 บาท
ครับเอาอันหนึ่งครับ น้ำปูขอบคุณนะครับ นี่มีลาบเหนือนะครับ รถติดครับ คนเยอะอาตังทอน
ตลาดใหญ่ดี
ไปไม่ได้แล้ว
ไปทางโน้น
ไปเลี้ยวเข้าในโรงเรียนดูดิมีอะไรขาย โอ้ สุดยอดครับคนเยอะครับ ข้างหน้าเป็นวัดอ้อมน้อยนะครับ หน่อไม้ บอระเพ็ด บอระเพ็ด อันนี้ภายในวัดอ้อมน้อยนะครับ
เป็นเรื่อยๆไม่ดี ยับยั้งเซลล์มะเร็งและก็มี
ตลาดใหญ่มากครับ
ความเชื้อแดงที่ดีค่ะ
แต่ทางเดินจะแคบนะครับแคบมากครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะแล้วไม่ต้องกลัวไม่หายนะคะทุกคน ค่ะไม่ได้หายจากโรค อาการก็หาย บ้านแม่ตัวสำคัญอันนี้ทานแล้วไม่มี
บาท
ผสมไทย
โลละ200 บาท คนเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปดูร้านอาหารอีสานกันครับ ข้าวจี่ มีอะไรมีโอ้เห็ด ฟาง เห็ดเพาะ โลจักบาทเห็ดเพาะ
400ครับ
400ป่ะครับ
หัวหนังครับ400
ครับ โลละ400คนเยอะ ปลาแก้ว เห็ดละโงก เห็ดฟาง อันนี้เห็ดอะไรอ๋อเห็ดผึ้ง เห็ดตับเต่า ปลากด อันนี้ถุงละ100 180
ใส่บาตรถวายสังฆทานนะครับขอใช้แหวนเพื่อนเพื่อเดินทางชาติมาใส่บาตรถวายสังฆทานกันก่อนนะครับเมื่อสร้างเวลาหรือว่าจะตัดไปเลยนะครับ
โจ๊ก
สามารถทั้งสิ่งสิ่งที่ท่านทำมาได้ด้วยนะครับมาแล้ว
กล้วยทอดมันทอด เอาดิข้าวเม่า เนี่ย ลูกละ10เอา3ลูก โอ้ข้างหน้าลุมทุเรียนกันอยู่ครับ ก็ลุมทุเรียนกัน เดี๋ยว โลละ150 บาท คนเยอะมากเลยครับ เหลืออีกฝั่งยังไม่ได้เดินนะครับเดี๋ยวปุ้ยพาไปเดินครับ อ๋อเขามีงานบวชด้วยนะ ตรงนี้มีอีกฝั่งนะครับ อ๋อเขามีงานบวช วันนี้ก็ทำอะไรกันนะคนเยอะมาก อ๋อ เขารอออก ออกไม่ได้ เยอะมาก โอ้ ไปไม่ได้ ออกไม่ได้ครับ โอ้ คนติด รถติดด้วยครับ ไปไม่ได้ครับ คนเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเราเดินทะลุไปข้างหลัง ไปออกไป คนเยอะมาก ไปไม่ได้เดี๋ยว สุดยอดครับ คนเยอะจริงๆครับ ของกินก็เยอะครับ นี่มีทางนี้มีตลาดอีกเนี่ยครับ กว่าจะเดินออกมาได้ เดี๋ยวปุ้ยพาเดินให้ทั่วเลยนะครับ ดูคนเลยครับ เยอะมากครับ เป็นปลากระป๋อง อันนี้เป็นฝั่งตลาดสด ปลาหมอ ทั้งคนทั้งของครับ เยอะมากครับ เดินแทบไม่ได้ครับ สุดยอดครับ ตลาดอ้อมน้อย ตลาดวัดอ้อมน้อยตอนเช้านะครับ ตรงนี้เป็นถนนหน้าวัดนะครับ ขายเป็นถุงเลย เห็ดเผาะ โลอะไรนะ โลละ280สุดยอดครับ คนเยอะจริงๆครับ ของขายก็เยอะครับ เดี๋ยวปุ้ยถ่ายปลาให้ดูครับ
สังเกตดูครับตามร้านสปาใหญ่ๆ ที่เขารับนวดรักษาแก้อาการปวด อาการเมื่อย ไป เขาใช้กันครับ
โอ้ยเดินสนุกเลยครับคนเยอะครับ
ยาหม่องสมุนไพรครับ สำเภาทองเป็นยาหม่องสมุนไพรแท้ๆ ของแท้100%ที่ได้ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข
อันนี้มีหอยตลับ
มีเรื่องที่
โลละ20 บาท คนเยอะมาก นี่เขาลุมอะไรกันปลาครับร้านปลาแต่คงจะเข้าไปไม่ได้ครับคนเยอะครับ ตลาดนัดหน้าวัดอ้อมน้อยนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปอีกซอยนึง โอ้ สุดยอด นี่ตั้งแต่เดินตลาดมาที่นี่แน่นที่สุดนะครับ คนเยอะมากอะ อันนี้ครับขายหมู รองเท้า ชีเน่ชีเน่คืออะไรเอ่ย ส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ข้างบ้านครับ เยอะครับอ๋อทางนี้เสร็จแล้ว เราก็เลี้ยวมาทางนี้ ขายเสื้อผ้า จะมีสองโซนนะครับ มีขายเสื้อผ้าขายของกินครับ น้อง ดูคนเนี่ยครับ เยอะจริงๆครับ หอยทอด ไป อุ้ยถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ คนแบบ โอ้ นกกระทา ไปเดี๋ยวเราเดินอีกครับ เดินในทั่วครับ ขนมตาล
อะไรดีครับถุงละ20 บาททุกถุงเลย
กระท่อม เออ คนเยอะจริงๆครับ ฝนตก